ขำกันได้ปะ สวัสดีคนครับคนผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งมาจะเป็นของผมวันนี้พบกันรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้ผมแต่งเป็นใคร <laughs> ทายออกปะ เจ๊หงเว้ย <laughs> แต่ก็ต้องบอกนะว่าเราไม่มีวิกที่เป็นหน้าม้าดังนั้นอันนี้คือหน้าม้าจริงในชีวิตของเราเธอ get ปะส่วนนี้คือผมวิกซึ่งแบบว่าขอยอมใจในผู้หญิงที่ผมยาวหรือคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ผมยาวคือแบบมันร้อนมากทุกคนแล้วด้วยความที่เจ๊หงอยู่เมืองหนาวอยู่จีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกูอยู่เมืองไทยทุกคนอีเสื้อคอเต่าแบบเนี้ยโคตรร้อนเลยซึ่งจะรีบรีวิวให้เสร็จแน่ในเร็ววันนะครับผมไม่ใช่เร็ววันภายในให้เร็วที่สุดแล้วกันเพราะกูร้อนนะครับทุกคนสำหรับน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวในนี้ถามว่าตอนแรกตั้งใจจะแต่งเป็นอะไร ตั้งใจจะแต่งตัวเป็นลิซ่าด้วย <laughs> Kiss me under the Paris twilight kiss me under the moonlight fall ตอนแรกตั้งใจเป็นอย่างนั้นบัตร เป็นลิซ่ามันยากไปลิซ่าสวยเกินนะดิแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเจ๊หงไม่สวยถ้าไม่สวยจริงก็คงไม่ได้ผู้ชายทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนในโกดังของนางแล้วก็ต้องมีดีบ้างแหละวะซึ่งแบบว่าเคยเรียกว่าเหตุการณ์ของเจ๊หงทำให้ฉันมีความรู้สึกว่า เออมึงบางทีเราก็ไม่ต้องสวยมากเนาะ <laughs> มึงต้อง คือไม่รู้อ่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวล keep in mind ไว้ก่อนอย่าเพิ่งด่าเราเราไม่ได้บอกว่าเจ๊หงเป็นตัวอย่างที่ดีไม่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายโอเคแต่ว่า เออคิดอีกมุมนึงก็มีความรู้สึกว่าเออบางทีถ้าใช้สมองหรือใช้ความคิดถึงมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ มึงก็อาจจะมีผู้ชายในชีวิตได้อะไรเงี้ยเออบางทีเราก็มีความคิดว่าเฮ้ยกูดูแลตัวเองกูสวยไปวันๆหรือกูหล่อไปวันๆทุกคนผมไม่ใช่กระเทยและผมก็ happy กับเพื่อนกระเทยแล้วผมก็ชอบกระเทยที่เขาสวยด้วยเออ ผมเป็นเกย์ผมก็บอกทุกคนมาตลอดนี้ใช่ไหม แต่ผมแค่กำลังจะบอกว่า เออแบบไม่รู้ดิเรามีความรู้สึกว่า กระเทยอะเก่งนะเออที่เขาแบบว่าแต่งตัวผู้หญิงได้แต่เวลาแม่งโคตรเก่งเลยแต่เรามีความรู้สึกว่าเออเจ๊หงเนี่ยเป็นกระเทยไม่ควรจะทำอย่างนี้เออมัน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 ค่อนข้างที่จะแบบ sensitive เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าเอาตัวอย่างเจ๊หงอันนี้แค่เอามาเล่นเฉยๆเพราะว่ามันอยู่ในกระแสแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแบบว่าเออเรามีความรู้สึกว่า คนเราบางทีมันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่มันอาจจะมีบางอย่างในตัวที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เราหาผู้ชายได้ดังนั้นบางทีเจ๊หงอาจจะไม่ได้สวย ขำตัวเองทุกทีที่เห็นหน้าตัวเองในกระจกอะไรเงี้ยคือในจอในจอ แค่เรากำลังจะบอกว่า เอ่อบางทีเจ๊หงอาจจะมีกลิ่นที่หอมก็ได้ดังนั้นนะครับทุกคนน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนั่นก็คือ Victoria Secret ครับซึ่ง Victoria Secret ที่ผมจะนำมารีวิวเป็นสามกลิ่นที่ยอมรับเลยว่าเวลาที่เข้าไปในแบบเกลียดจริตปะร้อนมากเลยทุกคนเอาจริงๆนะคือเวลาที่เราเข้าไปในแบบว่า ช็อป Victoria Secret เนี่ยมันจะมีน้ำหอมเรียงรายเยอะมาก ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะเลือกน้ำหอมสักสามกลิ่นของ Victoria Secret ที่ผมมีความรู้สึกว่าเออมันเอามาใช้ได้จริงแล้วมันหอมจริงๆ ก็เลยเลือกมาเป็นสามกลิ่นนี้นั่นก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Victoria Secret T E A S E อืมน่าจะน่าจะเป็นแบบลายของเขานะ อ่านว่า Tease หรอ ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม ตัวนี้ผมขอเรียกว่า Sugar Fir นะครับผม แล้วก็กลิ่นที่ชื่อว่าตระกูล Bare ที่ชื่อว่า Magnolia แล้วก็ Bare Rose นะครับผม ผมจะบอกว่าทุกกลิ่นที่นำมารีวิวในวันนี้ เป็นกลิ่นที่ผมเดินเข้าไปในช็อปของ Victoria Secret กูต้องพูดคำว่าผมใช่ไหม พูดคำว่าผมผมเหอะกูกูกูไม่ถนัดคำว่าค่ะจริงๆไม่ได้จริงๆนะคะเฮ้ยนะครับผมถึงจะเป็นเจ๊หงก็ตามที ประเด็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้สามกลิ่นเนี้ยเป็นน้ำหอมของ Victoria Secret ที่ ผมไปซื้อแล้วก็ไปเลือกไปเลือกแล้วก็คัดมาสามกลิ่นที่รู้สึกว่าชอบจริงๆ ใช้ได้จริงในชีวิตจริง ซึ่งคุณจะเห็นว่า มันมันใช้จริงอ่ะ มันก็จะหายไปเยอะมากครับทุกคนเออถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันเกะกะระรานใจมันรู้สึกว่ามันบ่ได้อีหลีกับการเห็นฉันในสภาพนี้คุณสามารถที่จะ ฟังแค่เสียงเนาะ <laughs> นะครับผมโอเค ไปที่กลิ่นเลย ไปที่กลิ่นแรกกันเลยครับสำหรับ Victoria Secret ที่ผมจะรีวิวนะครับผมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Victoria Secret Bare Magnolia ครับผมสำหรับโน้ตมันไม่มี top note middle note ไม่มี base note มันเป็นกลิ่นที่มาในแบบว่าปึ้งทีเดียวรวมกันมานะครับผมเป็นกลิ่นของ Magnolia กลิ่นมัสวานิลาแล้วก็ Orange Blossom ครับจะเป็นอย่างไรสำหรับ Bare Magnolia ของ Victoria Secret หนึ่ง สอง สามที่หลังมือด้าน ซ้ายผมกันเลยครับ โอ้ ทุกคน เอาจริงๆนะ กลิ่นเนี้ยตอนที่ผมเข้าไปซื้อตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ Victoria Secret เขายังชูดตัวนี้เป็นตัวที่โปรโมทหน้าร้านอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนั้นอ่ะเขาชูดตัวนี้เป็นตัวที่โปรโมทหน้าร้าน ซึ่ง พอผมได้ดมแล้วมันเป็นกลิ่นแรกที่ผมหยิบขึ้นมาเลย แล้วรู้สึกว่าเออจะเอากลิ่นนี้มารีวิวทุกคน กลิ่นเนี้ยให้ความรู้สึกถึงความเป็นน้ำหอมจากดอกไม้ทุกคนเป็นกลิ่นดอกไม้เลยเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวด้วย แต่ตอนแรกก็มีความตกใจเหมือนกัน กลัวว่ามันจะเป็นดอกไม้ขาวที่ตึ๊บจนเกินไปหรือมึนหัวเวียนหัวและไม่สามารถใช้ในอากาศบ้านเราเพราะอากาศบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อนใช่ไหม แต่ Victoria Secret Bare Magnolia เนี่ย มันกลับเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นแมกโนเลียหรือหยอกดอกยี่หุบจริงๆ แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่มีความแบบว่าละมุนละมุน soft soft อาจจะมีความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ขาวที่ชัดเจนแน่นอนด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็น floral แบบนี้มาแล้วอะ แต่ด้วยความที่เขากลัวกับความมีความเป็นกลิ่นของมัสขึ้นมาด้วย มีความเป็นวานิลาแล้วก็มีความ orange blossom อ่ะผมว่าทุกกลิ่นทั้งหมดทั้งมวลของน้ำหอมตัวนี้ มันชูขึ้นมาให้เห็นในตอนแรกครับผมตอนแรกอ่ะมันจะมีความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้สีขาวเป็นดอกไม้แมกโนเลียอะไรเงี้ยเป็นดอกยี่หุบใช่ไหม อ่ะถ้าคุณไม่เคยดมกลิ่นดอกยี่หุบให้หลับตานึกถึงว่ามันเป็นกลิ่นของดอกไม้สีขาวที่กลั้วมากับกลิ่นของความเป็นวานิลาจางๆครับในช่วงแรกจะเป็นอย่างนี้แต่ด้วยความที่มันมีกลิ่นของ orange blossom เข้ามากลั้วด้วยมันทำให้ตอนแรกของเขาอ่ะมีทั้งกลิ่นของดอกไม้ขาวมีทั้งกลิ่นของวานิลาทำให้ตอนแรกมันกลายเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวที่มีความละมุนแต่ก็มีความน่ารักแล้วก็แอบมีความสดชื่นติดปลายเล็กน้อยให้เราได้กลิ่นผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมหลงรักกลิ่นนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ดมเลยนี่คือกลิ่นที่เปิดตัวมาให้เราได้กลิ่นแล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปสักระยะหนึ่งเขาจะเริ่ม drop ความสดชื่นลงและเริ่มกลายเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวมากขึ้นแต่ความเป็นดอกไม้ขาวของน้ำหอมตัวนี้มันดันมีกลิ่นของวานิลามากลั้วและมีความเป็นมัสเข้ามาอยู่ด้วยทุกคนคือมันทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้มีความละมุนมีความพูดดีมีความเป็นผู้หญิงสวยนะครับผมเป็นคนที่แบบว่า หรูหราดูดีดูแพงและมีความเซ็กซี่มากๆทุกคนเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวที่ผมรู้สึกถึงความเซ็กซี่ในกลิ่นน้ำหอมบางกลิ่นมันมีความเป็นแบบดอกไม้ขาวแล้วมันก็จะมีความแบบว่าละมุนเป็นดอกไม้ไปเลยมันจะมีความมึนๆนิดนึงทุกคนแต่ไอคนนี้เขาจะมีความเป็นดอกไม้ขาวนะแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกถึงความเซ็กซี่ความมัสเข้ามาด้วยด้วยความที่เป็นกลิ่นของมัสด้วยอ่ะ มันทำให้หอมตัวนี้เป็นอะไรที่มีความโป๊เปลือยในความรู้สึกของผมไม่รู้นะมันเป็นกลิ่นที่คุณฉีดไปแล้วคุณจะต้องมีความเซ็กซี่ในตัวเหมือนเจ๊หงอะไรเงี้ยคือแบบว่าได้ผู้ชายพันหกร้อยคนซึ่งน้ำหอมตัวนี้ก็อาจจะให้ความรู้สึกอย่างนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ ใส่เสื้อลูกไม้เซ็กซี่เซ็กซี่ใส่เสื้อสีขาวบางๆอาจจะเผยให้เห็นชุดชั้นในอะไรเงี้ยหรือเนินอกอะไรเงี้ย น้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ในกรณีแบบนั้นได้หรือแม้แต่คุณเป็นคนที่มีความ smart casual คุณผมจะบอกว่ามันมีความแปลกประหลาดของ Bare Magnolia ของ Victoria Secret ตัวนี้ก็คือถ้าคุณใส่สูทอะแล้วคุณใส่สูทสีขาวนะแล้วฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปคุณไม่ได้หวังผลที่จะโป๊เลยอะ น้ำหอมตัวนี้ก็สามารถเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราดูแพงดูมีระดับได้เหมือนกันแต่เป็นความแพงความมีระดับที่แอบซ่อนความเซ็กซี่อยู่ในตัวดังนั้นถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งของ Victoria Secret ที่ มีความเซ็กซี่มีความดูดีมีความดูแพงอ่า Victoria Secret Bare Magnolia ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าการกระจายตัวค่อนข้างดีเลยทุกคนคือชนคือรู้สึกว่าฉีดไปเนี่ยยังไงคนรอบข้างก็ต้องได้กลิ่นคุณอย่างแน่นอนอ่ะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดตัวค่อนข้างที่จะนานนะครับผมซึ่งตัวเนี้ย เป็นน้ำหอมของ Victoria Secret ที่ ผมรู้สึกว่าติดตัวผมประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงได้นะครับผมแต่ถ้าถมไปเยอะหน่อยโดนทรงโดนเสื้อมันร้อนทุกคน ก็อาจจะมากไปมากกว่านั้นนะครับผมเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่เป็นผู้หญิงที่มีความมีระดับเป็นผู้หญิงที่มีความหรูหราเป็นทางการก็ได้เซ็กซี่ก็ได้ไม่ได้ดูเด็กจนเกินไปทุกคนดังนั้นกลิ่นเนี้ยน้องมัธยมต้นอาจจะไม่ได้เหมาะอาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่าเออวัยมหาลัยหรือมัธยมปลายซึ่งปลายจริงๆมห้ามหกอะไรเงี้ยใช้น้ำหอมตัวนี้ได้นะครับผมคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ใช้ไปเดทได้ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้แต่งตัวโป๊ๆอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเออก็ สามารถตกผู้ได้เหมือนกัน หรือถ้าคุณมีความสามารถแบบเจ๊หง คุณจะแต่งตัวมิดชิดเสื้อคอเต่าแล้วใส่กระโปรงยาว ฉีดอันเนี้ยผู้ชายก็จะสวยก็ได้นะครับผม ผมว่าผมชอบน้ำหอมตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันแลดูเป็นน้ำหอมที่แลดูมีอะไรดี เอ๊ะอ่าโอเคกังวลเรื่องใหม่นะครับผมก็ไปลองดูครับสำหรับอ่า Victoria Secret Bare Magnolia ตัวนี้ผมชอบนะ เป็นอีกตัวนึงผมแนะนำถ้าคุณเป็นคนที่มีความหรูหราดูดีดูแพงแล้วอยากแอบจะเซ็กซี่ด้วย ตอบโจทย์สุดๆครับ โอเค กลิ่นต่อไปของ Victoria Secret นะครับผมคือกลิ่นที่ชื่อว่า Bare เหมือนกัน ไม่รู้สิทุกคนผมเข้าไปในช็อป Victoria Secret อะผมไปหยุดอยู่กับไอ้ตระกูล Bare นี่เยอะมาก ซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวชื่อว่า Victoria Secret Bare Rose ครับทุกคนปิ้ง ถ้าใครชอบกลิ่นกุหลาบ คุณน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากนะครับโน้ตจะเป็นอย่างไร top note เป็นกลิ่นของลูกแพรเข้าใจง่ายนะครับผม middle note เป็นกลิ่นของ rose ส่วน base note เป็นกลิ่นของ Dreamwood Musk แล้วก็ Cedar ครับคน Dreamwood คืออะไรวะ ไม้ในฝันเหรอ ไม่รู้นะครับผม โอเคสำหรับ Victoria Secret Bare Rose จะเป็นอย่างไรที่นี่เลย ข้อมือด้านซ้ายผมนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจว่าฉีดใกล้กันพี่จะหลงไหมผมใช้จนแบบ เนี่ย ถ้าใช้มาขนาดนี้ก็มันก็ไม่หลงแล้วมั้งหนึ่งสองสาม Victoria Secret Bare Rose ครับอุ้ยหัวสเปรย์คือคือคือไม่ได้ใส่แว่น ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วย ฉีดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมอึ๊บทุกคน คือ Victoria Secret Bare Rose เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความ fruity ของความเป็นลูกแพร ถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความใส มีความหอม มีความกังวานของลูกแพร คุณฉีดกลิ่นนี้ไปอ่ะ คุณไปดมกลิ่นนี้ คุณจะชอบขึ้นมาทันทีครับ มันเป็นกลิ่นลูกแพรที่มีความหอมหวานใส มีความรู้สึกถึงความแบบว่า happy มีความสุขสว่างกระจ่างนะครับผม แต่ไม่ได้สงบแน่นอน มันเป็นกลิ่นที่มีความสว่าง มีความใส มีความ enjoy ในกลิ่น แต่ก็แฝงด้วยความเซ็กซี่ และความเซ็กซี่ของหอมตัวนี้ มันเป็นความเซ็กซี่ในเชิงกุหลาบทุกคน มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่กุหลาบที่มีความแก่นะ มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความติดเปรี้ยวๆนิดนึงทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่า top note มันเป็นกลิ่นของลูกแพร แล้ว middle note เป็นกลิ่นของกุหลาบใช่ไหมมันเกลียดจริตปะผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้กลิ่นเนี้ย มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบว่าลูกแพรใสๆที่มากับกลิ่นกุหลาบ มันเป็นกลิ่นที่มีความลงตัวของกุหลาบกับลูกแพรมากๆ พอสองกลิ่นนี้มันมารวมกันอ่ะ มันทำให้เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความแบบน่ารักสดใสเซ็กซี่ออกแนวกุหลาบกุหลาบหวานๆเป็นเซ็กซี่ที่มีความก๋ากั่นกล่าวคือถ้าคุณเป็นคนที่มีความเซ็กซี่แต่เป็นคนเซ็กซี่มีความสงบนิดนึงภูมิฐานนิดนึงอ่ะไอ้แมกโนเลียจะเหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นสาวเซ็กซี่แล้วก็มีความขี้เล่นมีความยั่วยวนมีความแบบว่ากระตกกระตากนิดๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่า Victoria Secret Bare Rose จะเหมาะกับคุณครับผมเป็น rose ที่มีความเป็นวัยรุ่นสูงมากทุกคน มันไม่ใช่กลิ่นกุหลาบที่ดมไปแล้วรู้สึกว่ากุหลาบคุณแม่กุหลาบคุณยายไม่ใช่ไม่ใช่เลย มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่แบบใสๆน่ารักน่ารักมากับกลิ่นของแพรนะครับผมซึ่งถ้าพูดถึงกุหลาบคุณอาจจะนึกถึงแบบน้ำหอมแบบ อะไรนะ Paul Smith Rose ใช่ไหมซึ่งอี Paul Smith Rose นะมันจะมีความ เขียวบางอย่าง แต่ Victoria Secret Bare Rose อ่ะมันจะไม่มีความเขียวทุกคน เออมันจะเป็นกลิ่นที่มีความหวานหวานใสๆแพรผสมกุหลาบอย่างแท้จริง แล้วพอมันอยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆโอเค ถึงโน้ตมันจะบอกว่ามีความเป็น wood มีความเป็นซีด้านะ ส่วนตัวผมว่ากลิ่นติดผิวของมันอ่ะผมไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นไม้ขนาดนั้น มันจะมีความเป็นกลิ่น musky ที่มีความนุ่มๆละมุนละมุนลงทำให้กลิ่นที่ตอนแรกที่มีความสดใสของลูกแพรในช่วงแรก ที่กลั้วมากับกลิ่นของความเป็นกุหลาบเนี่ยที่มีความแบบกุหลาบเปรี้ยวๆน่ารักหวานซ่อนเปรี้ยวอะไรเงี้ยพอมันอยู่บนร่างกายเป็นกลิ่นติดผิวมันมีความ musky ขึ้นมันมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันมีความเป็น ความเซ็กซี่ที่มีความเรียบหรูลงมาขึ้นนะของผมเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเออช่างแม่งเถอะนะครับผมใกล้ใกล้จะใกล้จะหมดแล้วอีกอันหนึ่งไม่เป็นไรเนาะผมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เหมาะกับน้องมัธยมต้นเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวัยทำงาน คุณสามารถใช้ Victoria Secret Bare Rose เนี่ยไปในทำงานได้ไปเรียนหนังสือได้ไปเดทได้ แต่ถ้าไปเที่ยวกลางคืนถามว่าได้ไหม ผมว่ามัน ไปนั่งเล้าที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสู้กับคนมากมายหรือหรือสู้ก็ตามทีอ่ะกลิ่นนี้มันจะมีความรู้สึกว่ามันมันกำลังดีมันเซ็กซี่ยั่วยวน แต่ไม่ได้ทำลายล้างสูงนะครับผมโอเค เข้าใจความรู้สึกนี้ไหมคือบางครั้งน่ะคุณอยากได้น้ำหอมที่แบบว่าเซ็กซี่แบบเปรี้ยวกุหลาบแบบแรงๆอ่ะถามว่าอีนี่มันแรงไหมมันมีความเหยียบเบรกของมันอยู่ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปเที่ยวผับอะไรอย่างนี้นะครับผมมันมันมันอยู่ในเชิงแบบเล้าชิลๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมคุณสามารถใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ไปตบผู้ชายได้ไหมได้ทุกคน ผู้ชายคนนั้นจะเห็นว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีความน่ารักอัธยาศัยดีพูดคุยด้วยง่ายร่าเริงแจ่มใสผู้หญิงที่มีความแบบเอิร์กอาร์กเล็กน้อยแต่ในความเอิร์กอาร์กของคุณอ่ะมันมีความจริตของความเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนประเภทแบบนั้นอ่ะ Victoria Secret Bare Rose ตอบโจทย์คุณครับผมเป็นกุหลาบที่ไม่แก่เป็นกุหลาบที่มีความวัยรุ่น เป็นกุหลาบที่มีความน่ารักน่ารักจุ๋มจิ๋มนะครับผมสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ แต่ในความน่ารักจุ๋มจิ๋มคุณก็ยังคงมีความเซ็กซี่แบบเหลือร้ายอยู่ในตัวอยู่ นี่คือ Victoria Secret Bare Rose นะครับผมเป็นประมาณนี้อ้อการกระจายตัวผมว่ากระจายตัวในระดับอย่างนี้อยู่อาจจะกระจายตัวไม่ทำลายล้างเท่าตัวแบบแมกโนเลียนะแมกโนเลียจะมีความแบบกระจายตัวแบบทำลายล้างมากกว่า แต่ ตัว Bare Rose เนี่ยจะใช้ในอากาศร้อนได้ดีกว่าตัวแมกโนเลียนะครับผมประมาณนี้นี่คือน้ำหอมสองกลิ่นนี้แล้วมาถึงกลิ่นสุดท้ายทุกคนปรบมือครับ รีบเถอะเพราะว่าร้อนมากอีวิกนี่มันร้อนมากจริงๆแล้วก็ ยังคงขำหน้าตัวเองอยู่นะครับผมเอออีกอย่างหนึ่งนะ คืออีวิกเนี่ยมันออกเป็นสีแบบน้ำตาลแดงแต่หน้ามาร์คกูเนี่ยครับทุกคนมันเป็นสีเทาผมย้อมผมสีเทาๆใช่ไหมเพื่อกลบหงอกอะไรทุกคนเออมันก็เลยให้คุณนึกถึงว่า เจนนี่แบล็คพิงค์ในเวอร์ชัน How you like that ตื้อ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 ก็คือหน้าม้าที่คนละสีกับผม get ประมาณนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับมันกลิ่นสุดท้ายแล้วแล้วกลิ่นนี้ผมเคยพูดถึงแล้วแล้วก็ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของพี่น้อยหนึ่งเมคอัพอ่ะคุณจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้คุ้นมากคุ้นตาเพราะว่าพี่น้อยหนึ่งเคยพูดถึงมันนั่นก็คือ Victoria Secret T E A S E Taste เหรอ Sugar Fleur ครับผมปึ้งก็คือตัวนี้ Sugar Fleur นี่เป็นกลิ่นที่คุณรู้ไหมว่าผมให้น้องที่ทำงานอ่ะดมไปทุกกลิ่นที่ผมมีอ่ะ แล้วน้องบอกว่าน้องชอบกลิ่นนี้ที่สุดทำไมเหรอเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับสำหรับ Victoria Secret Chase Sugar Fleur นะครับผม top note เป็นกลิ่นของ Apple middle note เป็นกลิ่นของ Bubble Gum Caramel Jasmine ส่วน base note เป็นกลิ่นของ Crystal Amber แล้วก็ Sandalwood ครับทุกคนจะเป็นอย่างไรสำหรับ Victoria Secret Chase Sugar Fleur ครับหนึ่ง สอง สามปึ๊ก โอ้ อืมทุกคน โคตรโคตรจะเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์ คุณจะได้รับกลิ่นของความเป็นแอปเปิลซึ่งเป็นแอปเปิลสีเขียวๆที่มีความแบบเป็นแอปเปิลเขียวทุกคนเข้าใจคำว่าแอปเปิลเขียวมันจะมีความรู้สึกความติดเปรี้ยวนิดนึงไหมใช่เป็นกลิ่น fruity ที่มีความรู้สึกความน่ารักอัธยาศัยดีเป็นผู้หญิงที่มีความแบบว่า alert alert นิดนึงอ่ะคือน้ำหอมตัวนี้เป็นผู้หญิงสวยที่มีความพูดจาแบบฉะฉานแต่ก็มีความน่ารักหวานๆอยู่ในตัวคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีแบบหลากหลายบุคลิกแต่ ไม่ใช่บุคลิกที่สุขุมอย่างแน่นอนคือน้ำหอมตัวเนี้ย มันมันไม่ใช่น้ำหอมที่เป็น feel แบบว่าอ่ะถ้าคุณอยากเป็นนางพญาอะไรเงี้ย feel ว่าแต่งตัวหรูหรากระโปรงยาวแบบใส่ชุดสีทองเนี่ยตัวเนี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่คุณจะเป็นผู้หญิงที่ ใส่ชุดสีชมพูใส่ชุดสีพาสเทลใส่เสื้อลายดอกอะไรอย่างเงี้ยได้และสามารถใส่เสื้อผ้าลายการ์ตูนได้ get ใช่ไหมผมจะย้ำเสมอเวลาเวลาที่ผมรีวิวแล้วแล้วผมบอกว่าสามารถใส่ชุดลายการ์ตูนได้นั่นแปลว่าน้ำหอมกลิ่นนั้นอ่ะ คือจะเอาไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องติดหรูจนเกินไปอ่ะ ตัวนี้ถามว่ามันให้ความรู้สึกถึงความหรูหราไหมไปถึงช่วงกลางๆเขาจะเริ่มมีกลิ่นของความแบบเป็นขนมขนมผมมีความรู้สึกว่าไอ้ความเป็น bubble gum อีความเป็นแบบว่า แอปเปิลเขียวอ่ะมันมาตั้งแต่แรกทุกคน ซึ่งมันทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักมากๆติดหรูเล็กน้อยอาจจะเป็นคนผู้หญิงที่แบบใช้แบรนด์ได้แต่ไม่ใช่การแต่งตัวในแบรนด์ที่แบบว่าเคร่งขรึมจนเกินไปคุณจะไม่ได้ใช้แบบว่าคือพูดว่าไงดีวะ กระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าที่แบบ ไม่ใช่สีดำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกระเป๋าที่แบบสีชมพูมีลูกเล่นหรือสีขาวมี detail มีลายดอกอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะกับน้ำหอมตัวนี้ครับผมเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความเป็นแอปเปิลเขียวที่ติดเปรี้ยวเล็กน้อยอยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มมีกลิ่นหอมเป็น bubble gum มีความเป็นแบบขนมขนมขึ้นมานะครับผมเป็นความแบบเชื่อมกันของความเป็นแอปเปิลเขียวเพราะว่าพออยู่บนร่างกายน้ำหอมทุกอันแหละความสดใสความแบบเปรี้ยวๆมันจะเริ่มลดกลิ่นลงแล้ว down ลงมาด้วยเป็นกลิ่นที่มีความแบบว่าเหมือนขนมขนมอ่ะคุณจะเป็นคนที่มีความสวยขนมเดินได้ในช่วงกลางๆแต่ไม่ใช่ขนมแบบวานิลาที่แบบคือมันไม่มีกลิ่นวานิลาเลยทุกคน เออมันมันไม่ใช่น้ำหอมที่เป็นกลิ่นวานิลา มันจะให้ความรู้สึกความเป็นขนมขนมที่มีความเป็น fruity อยู่ในตัวครับ แล้วด้วยความที่มันมีกลิ่นของ jasmine อ่ะ ผมจะบอกว่ากลิ่นของมะลิในน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้ชูกลิ่นเป็นมะลิขนาดนั้น เป็นเชิงแบบว่ามะลิลอยน้ำนะครับผม เออ แล้วพออยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตสุดท้ายอ่ะ เขาจะมีความรู้สึกถึงความเป็นแบบกลิ่นยางไม้ผสมกับกลิ่นไม้บางๆ ซึ่งกลิ่นไม้นั้นอ่ะ มันจะไม่ใช่ไม้ที่หนักเลยนะ มันจะเป็นไม้ที่ในเชิงแบบว่า ไม้ที่กลายไปจะเป็นแป้งๆบางๆด้วยซ้ำเป็นกลิ่นแป้งหวานๆในช่วงท้ายครับผม ซึ่งถ้าผมพูดถึงตรงนี้คุณอาจจะนึกถึงแบบว่า Moschino Toy Two Bubble Gum ใช่ไหม ก็ทำให้นึกถึง Moschino Toy Two Bubble Gum เหมือนกัน แต่ Moschino Toy Two Bubble Gum มันจะเป็นกลิ่นหมากฝรั่งมาเลยอะแต่อีตัวเนี้ยมันจะมีความเป็น fruity ขึ้นมามากกว่า และติดทนมากกว่าตัวนั้นทุกคนเอาจริงๆนะ Victoria Secret ทุกตัวที่พูดในวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำหอมที่มีความแบบ คืออย่างน้อยอะ สี่ถึงหกชั่วโมงได้อะมันมันไม่ใช่กลิ่นที่ว่าฉีดแล้วหายเลยอะไรเงี้ยไม่ แล้วแต่การสเปรย์ด้วยนะ ผมมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักสดใสมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่ได้มีทิฐิมาก ไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าฉันเป็นผู้บริหารมากเกินไป ไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าฉันเป็นคนที่มีความติดหรูมากเกินไป คือใช้ของแบรนด์เนมได้นะ แต่คุณก็ยังมีความน่ารักอยู่ในตัวประมาณนี้เหมาะกับใคร Sugar Fur เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้หญิงตั้งแต่มัธยมต้นไปจนไป จนกระทั่งไปถึงวัยทำงาน ที่ยังคงรักสนุกมีความสุขอยู่ คุณสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเรียนได้ ไปทำงานได้ ไปเที่ยวกลางคืนได้ ไป เดทได้ครับผม ถ้าคุณหวังผลให้ผู้ชายมองคุณเป็นคนที่มีความแบบว่าน่ารักสดใสจัง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสวยนะครับ เนี่ยเป็นน้ำหอมกลิ่นคนสวยดมแล้วแบบ สวยแบบสวยน่ารักอ่ะ เออ คุณอยากให้เขามองคุณในแง่นั้นอ่ะ คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ Victoria Secret อ่ะ Sugar Fur เนี่ยไปเดทผู้ชายคนนั้นได้เลย รับรองว่าผู้ชายจะชอบกลิ่นประมาณนี้ น่ารักน่ารักนั่นแหละ เออ ดังนั้นถ้าคุณอยากแสดงตัวว่าคุณเป็นคนมีความน่ารักจีบง่ายเข้าถึงง่ายเนี่ย Victoria Secret Sugar Fur ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ใช้ในอากาศบ้านเราได้ด้วย เป็นกลิ่นที่ความหอมน่ารักแบบพอดิบพอดี ไม่ได้กระตุกกระตักจนเกินไป ผมรู้สึกว่า Bombshell อะ Victoria Secret Bombshell ตระกูล Bombshell อะ มันจะมีความแบบว่าพุ่งคว่ำผู้หญิงแต่แต่อะไรเงี้ยเบอร์นั้นอะ แต่อีตัว Sugar Fur อะมันจะมีความแบบน่ารักอัธยาศัยดี แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเรียบหรูจนกระทั่งถึงเข้าถึงไม่ได้ มันจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างไอ้ตระกูลแบบ เอ่อ Bare เมื่อกี้กับตระกูล Bombshell แล้วก็มันเป็นตระกูลเนี้ย Chase ใช่ไหมประมาณเนี้ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า มันจะอยู่ตรงกลางของน้ำหอมสองกลิ่นนั้น ประมาณนี้เนี่ยก็คือสามกลิ่นของ Victoria Secret นะครับ อ๋อลืมบอกไปว่าการกระจายตัวของ Sugar Fur เนี่ยกระจายตัวดีนะครับทุกคนประมาณหนึ่งแขนต้องได้กลิ่นอ่ะเออดังนั้นอ่ะถ้าคุณจะหวังผลให้คนรอบข้างได้กลิ่นอ่ะอันนี้ได้กลิ่นแน่นอนแล้วก็สามารถสาดสเปรย์ได้แล้วแต่คุณจะแบบแล้วแต่จมูกคุณจะไหวนะครับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมที่มีความหอมเซ็กซี่น่ารักแบบยังเป็นกันเองอยู่นะครับผมสรุปสามกลิ่นนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าโตหน่อยเซ็กซี่แบบมีระดับแบบผู้บริหารได้ผู้บริหารที่มีความเซ็กซี่ใส่สูทได้ไปเลยครับ Bare Magnolia แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนที่แบบว่า เซ็กซี่นะแต่ก็ยังมีความน่ารักคุยด้วยได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคิดเยอะที่จะเดินเข้ามาคุยแต่ก็ยังมีความไว้ลายในตัวมีความหรูหราในตัวแหละอ่า Bare Rose นะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักสดใสมีความอัธยาศัยดีพูดถึงได้เข้าถึงง่ายแล้วก็แอบมีความแบบคือไม่ได้เล่นไปจนกระทั่งแต่แต่เหมือนตัว Bombshell อะยังมีความติดหรูอยู่อาจจะมีแบรนด์เนมสักอันนึงแต่ไม่ใช่แบรนด์เนมสีดำอะไรเงี้ยหิ้วกระเป๋าเก๋ๆอะไรเงี้ย Victoria Secret Trace Sugar Fur ตัวนี้ตอบโจทย์ครับเป็นสามกลิ่นที่อ่ะคุณสามารถมีได้ทั้งสามกลิ่นไว้ในครอบครองเลยนี่ก็คือสามกลิ่นของ Victoria Secret ที่ผมเข้าไปในช็อปแล้วก็แบบว่าเออไปเลือกมาให้คุณแล้วว่ามันรอดจริงๆถ้าใช้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับผมอันนี้ก็หวังว่าคุณจะชอบกันนะครับนี่ก็คือน้ำหอมของ Victoria Secret ครับทุกคนปรบมือครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะชอบคลิปนี้แล้วก็สนุกสนานไปกับสิ่งที่ผมทำในวันนี้นะครับผมเออร้อนมากทุกคนและทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้บอกว่าเจ๊หงเป็นคนดีหรือเป็นคนที่เราควรจะเอาเป็นแบบอย่างแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้สวยมากอะไรเงี้ยแต่ อะไรล่ะมันมีจุดดึงดูดได้ รูปรสกลิ่นเสียงถ้ารูปรสมันไม่ได้ เออเอากลิ่นก็ได้ครับทุกคนมันอาจจะเป็นกลิ่นที่ดีแต่ทำให้ผู้ชายแบบว่าหลงใหลในตัวเรานะครับผมในเมื่อเราเป็นลิซ่าแบ็คพิงไม่ได้ ก็เป็นเจ๊หงแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ผมกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน ใช้ Victoria Secret ก่อน เผื่อจะได้ผู้ชาย พันหกร้อย คน <laughs> อย่าเป็นเยี่ยงอย่างล่ะพูดเล่น